ขอชีวิตคืนหลังไร้อิสระ ชีวิตวัย 61 พร้อมพงศ์ นพฤทธิ์ ห่างหายไปหลายปีค่ะสำหรับคุณตั้มพร้อมพงศ์ นพฤทธิ์อดีตดาราและโฆษกพรรคชื่อดังของไทย หลังเผชิญปัญหามรสุมผลพวงทั้งเรื่องของหมิ่นประมาททำให้เจ้าตัวเนี่ยเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำระยะหนึ่ง หลังพ้นโทษออกมาก็หายหน้าหายตาไป หลายคนคงคิดว่าเขาคงลาขาดและไม่คิดเกี่ยวข้องอีกแล้ว โดยปัจจุบันค่ะเจ้าตัวเนี่ยอายุ 61 ปีแล้ว โดยหลังจากที่เจ้าตัวค่ะดังเปรี้ยงป้างมากๆในวงการบันเทิง หลังจากนั้นมาค่ะเจ้าตัวเนี่ยก็ผันตัวไปจัดรายการโทรทัศน์และวิทยุ และเป็นนักเขียนคอลัมน์หนังสือบันเทิง นิตยสารรวมทั้งมาเป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัย แล้วสุดท้ายก็คือมาเป็นนักการเมืองจนทำให้ต้องเข้าคุกเข้าตารางนั่นเองค่ะ และหลังจากที่เขาเนี่ยได้พ้นโทษออกมานั้น เจ้าตัวก็หันไปใช้ชีวิตอย่างเงียบๆพร้อมกับดูแลลูกสาวและลูกชาย พร้อมทั้งทำอาชีพเกษตรกรทั้งฟาร์มวัวที่เคยทำและเกษตรกรรมทางด้านอื่นๆอีกด้วย ยังไงก็ขออวยพรให้ชีวิตของคุณตั้มเนี่ยมีแต่ความสุขนะคะ